ป้าทูพี่น้อง อืม เออมาสว่าอย่างนี้ก็แล้ว จะให้ติดจัด มื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวเหมากินเนาะพี่น้องตั้งข้าวเหมากินเด้อพี่น้อง กาทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคำปันบาลาหู้แหละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็คือมาอยู่ไฮแล้วพี่น้อง เฮาคือมาอยู่ไฮเก็บหมากแตเนาะพี่น้อง เก็บหมากแตไปกินอยู่บ้านเนาะเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้หามาฮอก็ฝนตกสายแล้วพี่น้อง เฮาไปเก็บหมากแตบ่ได้พี่น้อง เขาอยู่ไฮก็ คือมาฮอดนี้ก็ป้าโทพี่น้อง เขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวน้อยสุกเมื่อเขาก็ เขาสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ว่าเขาบ่ทันเทื่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้อยเขากันเด้อเขาป่วยนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วก็ไปบ่ได้เทื่อพี่น้องเขาไปเก็บมาแตนบ่ได้เทื่อพี่น้อง นี่ฝนตกใส่แล้วพี่น้องบ่ฮู้ว่าเส้นทางก็มาก็ป้าทุกค่อนข้างลำบากสุดถ้า ถ้าว่าฝนตกอีกจะนี่ก็ป้าโทพี่น้อง อันตรายสุดแล้วพี่น้อง ทางก็อันบ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง เขาคือขี่มาอยู่ไฮเทื่อนี้ขี่รถจักรคือมาอยู่ไฮป้าฝนตกใส่บ่ฮู้ว่าสิลงไปได้อยู่บ่ป่าบ่พี่น้อง ก็ไปอาซนติดตามมาเบิ่งนำกันเลยครับซน มาเลยพี่น้องฝนตกแล้ว โอ้ ฝนตกแดดแล้วก็แดดออกอีกพี่น้อง ป้าโตพี่น้อง เอามาอัปเดตมารีวิวข้าวที่มันออกหมดแล้วเนาะพี่น้อง หัวข้าวมันออกหมดแล้วมีมาหมดแล้ว
น้องสีสวยหล่อแล้วแหละ
นี่แกสวยหลาย อยู่ในกาอยู่ไฮก็ อ่าฝนตกก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ม่วนจัก ตอนใดสิเซาเนาะพี่น้อง บ่เลยพี่น้อง บ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราก็สิกินหมากแตงเลยพี่น้องหมากแตงลายเนาะ เดี๋ยวตัวนี้มาเบิ่งก่อนว่าสุกอยู่บ่ตัวนี้ก็ โอ้ โอ้ ป้าพี่น้องฮอนแท้ฮองว่า เบิ่งเลยพี่น้อง ป้าทุกพี่น้อง นี่ อ่า ตรงนี้เอาลง อ่า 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 มื้อนี้ มากินหมากแตงเลยพี่น้อง มากินหมากแตงลายเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง อืมรอเบิ่ง อืม อืม ปั๊มความหวังความแสงบ่ต้องว่าถึงเลยพี่น้อง <coughs> คนเดียวสิกินอันนี้หมูบ่พี่น้อง ผู้ใดสิกินหมูก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง นี่ มาลองเบิ่งเลยพี่น้อง ป้าพี่น้อง อืม
อืมไปไปนะ
อืม จีบไปเลย
แม่แม่แล้วล่ะ
อืม อืม ยังแข็งอยู่พี่น้องน้ำบ่หวานดีๆจ้ะพี่น้อง น้ำบ่สดดีจ้ะเนาะพี่น้องบ่แม่นบ่หวานดีเนาะ อืม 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 อืม
แม่จ้ะ
เพื่อนตั้งหลายปีเลย ได้กี่วัน อ่ะ อืม ป้าตัวพี่น้อง ป้าตัวนี้ของแต่ว่า อืม อืมหวานแต่ว่าตัวนี้ แข็งก็บ่แข็งแล้วพี่น้องอืม อืมตัวนี้กินได้สองสามหน่วยก็หน่วยนี้กินยังบ่สดดีเด้อพี่น้อง อืม แกมันเอาออกเลยพี่น้องอ๋อ อืม มาแต่ก็มีแล้วพี่น้อง
อืมกันไม่กัน
มาแต่ก็มีแล้วก็ มาแต่ก็สิ้นน้อยมาแต่แล้วก็สิ้นน้อยพี่น้อง อืม อืม อืมมันก็จะไปแล้วอืมก็ไม่ได้ไปสิอ่ะ不是啊没看面了，这这看路个个红了这个啊，出来了嘞，啊出来这个这个啊，啊没啊，直接做改做天，个边啊不是啊，不是嘛古，啊没那考钱嘛古，塞别来嘛是ได้塞别来给ติดต่อได้แล้วไล่กับบอกทำมึงเงินแท้แม่น่ะจะมาส่งที่เจ้าขิงแต่ตอนตอนเพื่อนตีเลยเดี๋ยวก็เลย อืม กินบ่ อืมบ่อ่ะอืม หาแกกินเขาแล้วก็กินมันแต่ไรก็ ประมาณหน่วยหนึ่งเนาะคนละหน่วยละ คนละหน่วยนี้พอดีนี่ด้วยพี่น้อง สองหน่วยก็บ่ไหวใช่ไหมพี่น้อง อืมโอเคพี่น้อง อืมบ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิตันอันน่ะข้าวเหมาเด้ออืมตันข้าวเหมาเด้อ ว่าถือบ่ถือก็บ่ฮู้แหละพี่น้อง ไผฮู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้ออันนี้เฮ็ด เขาเจ้าเออแม่นหยังบ่ฮู้แหละพี่น้อง นี่ นี่มื้อนี้ก็สิตั้งอยู่คุดอันนี้แหละพี่น้อง เออมาซอยยันกันละ จ้าให้ติจัดตูขอได้จ้าแม่ งมา แม่ทำมันเนี่ย ใจติดเจ้าที่ติดก็เลย
Aku tak ada ngah.
อ๋อสนใจเฮ็ดเธอผู้เล็กเตะแล้วหมดแล้ว
Aku tak ada.
เฮ็ดข้าวเหมากินเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวเหมากินเนาะพี่น้องตั้งข้าวเหมากินเด้อพี่น้อง ขั้นตอนที่สองก็เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เองพี่น้อง อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮามาตั้งนำกันเนาะพี่น้อง
Eh kau.
อืมมาตั้งนะ เงาไปมาไง มาเด้อพี่น้องตันข้าวมันเด้อ อืม อืมปัด
我个最对嘛对，叫了个多个。
แกพอจะเถอะเออแม่แต่ไปนี่นะก็จังติจ้ายากกัน มาติอยู่ขาเลยก็ตีกันนะ สักดีแพ้เว้ย สักดีถึงมาติอยู่ขาเลย ดีเลยก็ตีกันติพอเลย อืมมาติแต่ก็ติใส่ก็เกี่ยวจ้าหรอ
你怎么的？
เอ๊ะแค่อะไรนะ
啊，是了，是了，是做啥的？妈妈的妈的，我走。开这个，开的。
แข่งละ กวดดูหน่อยสิ ว่ามันจะใช้เทคนิคอะไรดี
来。我打下了，啊，我搞的。
เอาละไม่ก็ไปก่อนหนึ่ง
我叫大小好吧？我他这叫个搞。
เอามาไปไปเว้ยไปเว้ย หาเขาแล้วพี่กู พี่กู
那是是说出来打菜了。
妈妈了，天你为哪？
แพ็กกี้เลย อืมเดี๋ยวนี้มาเด้อพี่น้องกินข้าวเมาเด้อ นี่ อืม
Chắc rồi.
โอ้ยแต่ตาตีตาเฮียไทยเตปุจ้า
Ừ ừ ừ.
我过啥工地的？哎，你这这这，
โอ้ของว่า
我这个。